น้องเจอกันครั้งแรก อ่ะ พ่อแม่เดียวกัน เอ้ย ตีน้องทำไม พ่อแม่เดียวกันเลยนะ เอาทำไมอ่ะ ลูกแม่เบอร์กับป๊าโลเลยนะ พ่อแม่เดียวกัน ไม่เอาไม่ได้ เนี่ยพ่อแม่เดียวกัน น้องแท้ๆ เลยเนี่ย น้องแท้ๆ เลย ทำไมอ่ะ อ้าว เอาเป็นบ้า เอาเป็นบ้าใหญ่เลย น้องแท้ๆ เลยเนี่ย เอาเร็วมาดู มาดมก่อน มาดมก่อน น้องแท้ๆ เลย มันสีดำเฉยๆ มาดมก่อนเร็วๆ เอา เอา ทำไมอ่ะ อ่ะ เร็ว เอาทำไมอ่ะ นี่น้องลูกแท้ๆ เลยนะ น้องลูกแท้ๆ เลย พ่อแม่เดียวกับลูกเลย ลูกมาดมก่อนเร็ว มาดมก่อนเร็ว เออ ดมใช่ไหม ใช่ไหม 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 ใช่น้องลูกไหม เอ้า ทำไมอ่ะ คุณบ๊อบบี้บราวคะ นี่ลูกพ่อแม่เดียวกับคุณเลยนะ นี่ลูกแม่เบอร์กับป๊าป๊าโลนะ